เอาละครับนี่ครับ
ก็จะได้ขายอะไรเด้อ
กำลังจะยกครับนี่
มากับมากับ
เคียงดอยครับเคียงดอย
มาเลย
มาละมาละ กำลังจะมาครับอยู่กลางน้ำปุ่น ได้เด้อนี่ใช้คิดแล้วนะ
มือเลี้ยวขนาด
เอ้าเราป่าวิทย์มัน
ก็ห่างมาก้าถึง
<laughs> แต่รูเบสเนาะ
เจ๋งเป็นตัวดอกกอกที่ขาดเนี่ย
เอาละครับเอาละครับ
เรียบร้อยครับ
เส้นต่อยครับ <laughs> เขาแคมติ๊กว่ะป่านี่
ตัวละครับเกือบเห็นตัวละครับ
มาแล้วครับมาละใกล้แล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้โห โอ้ยนี่จะได้เราไปทอดเกินงูนี่ ของหนังนะมาค้ามา
โอ้ดิ โอ้ใส่นี่
แต่นี่มันอะไรแต่มันยาวเนาะ
นี่
แต่นี่ยาว
ใส่นี่ใส่นี่งาม
ขาวนี่เนาะ โอ้โหครับ ประมาณ2 กิโลครับ
อุ้ยครบมือ ตัวไอ้ผมหอมออกกันตัวนี้งามขนาดนั้น ตัวนี้งามแต่ไหน กินกำลังดี อ้วน
นี่ครับ เดี๋ยวลง YouTube ไป นี่ครับคนได้ครับ ประมาณ2 กิโลกว่าครับ เข็มเอาใส่กระสังเข็ม นี่ครับอีกคนแล้วครับนี่ใช้ในลงคำเทพ นี่โยนเบ็ดครับ
จริงเหรอ
ใช้ลงคำเทพ <laughs> ยังพอได้เนอะเขาปลาซิวสักสองตัว ปลาสวายครับ
ชุดเข้มได้ใจเลยครับ
บอกมันกัน